สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา รับชมในคลิปนี้ใน channel ของผมนะครับ ในส่วนของคลิปวันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือเจ้า ลำโพงบลูทูธ คาราโอเกะนะครับผม ตัวนี้ผมเลือกเป็น สอง มิกซ์หรือ สอง ไมโครโฟน สอง อัน นะครับผม เจ้าตัวนี้มียี่ห้อ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็น ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้หรือเปล่า ที่เป็น ซูแล้วก็ ยศหรือเปล่า นะครับ แต่รุ่นมันเป็น ys สองหนึ่งเก้า
Okay.
นะครับ ตัวนี้ผมเลือกมาเป็นสีแดงนะครับ โดยตัว อของรุ่นนี้มันจะมีทั้งหมดสี่สี ก็มีสีเงิน สีดำ สีทอง สี ดำแดง นะครับผม ประมาณนี้ ดูกับข้างหน้าบอกเป็นอ่า wireless karaoke speaker with two wireless microphone ก็คือ อ่าเป็น wireless mic สองตัว โอเค เรามา ดูข้างในกันเลยนะครับผม แทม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  หลังจากที่เพื่อนๆซื้อมานะครับ ตัวเนี้ย แนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่า หลังจากที่ได้มาแล้วอะครับผม แนะนำให้เชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงที่เป็นแบบ เพลง burn ลำโพงอะฮะ ลำโพง เอ่อ burn ลำโพงหูฟังอะไรเนี้ย ให้เสียงมันนุ่มยิ่งขึ้น ก็จะดี นะครับผม ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็ เอามาวางไว้ก่อน มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องก็จะมี สายมาให้ สองสาย แล้วก็มีเป็นคู่มือ มาให้นะครับผม โอเค ขอเอากล่องออกก่อน โอเค อ่า ตัวนี้สาย ก็จะเป็นสายหัวแบบ Type C นะครับผม แล้วก็เป็น แจ็ค สามจุดห้า เป็นสเตอร์ สองอันน่าจะเอาไว้เสียบช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม ส่วนตัว คู่มือ คู่มือเขาก็จะมีทั้ง ภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาจีน นะครับผม ว่า ทำอะไรได้บ้าง ก็จะบอกว่าตรงตำแหน่งข้างบน มีปุ่มอะไรบ้าง นะครับผม แล้วก็ตรง ด้านหลังตัวลำโพงมีอะไรบ้าง มีปุ่มไมค์ไว้ทำอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้
Okay.
โอเค เรามาเปิดถุงกันเลยนะครับ ทำจะดำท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 ำอาจจะมีแสงย้อนเข้ามาด้วย เดี๋ยวผมจะยกเข้ามาให้เพื่อนๆดู โอเค เอาโฟมออกก่อน อืม เป็นไงครับ ด้านบนนะครับ อ่ะ เอาสายออกก่อน ด้านข้าง ด้านใต้ ประมาณนี้ อ่า ช่องต่างๆให้นะครับ ตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็จะมีเป็นเหมือนแบบนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ช่องเสียบการ์ด แล้วก็ช่องเสียบชาร์จแบต อ่า Type C นะครับผม อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาเอาไมค์ออกกันก่อน เขาก็จะมีไมค์มาให้ สองอันนะครับ ไมค์มาให้สองอัน ตัวไมค์อ่ะมันจะมีสติ๊กเกอร์แปะไว้นะครับผมว่าเป็นสติ๊กเกอร์ อ่า ไมค์ A นะครับผม แล้วก็สติ๊กเกอร์ไมค์ B นะครับ
Okay.
ประมาณนี้ ไหนๆก็เปิดไมค์แล้วนะครับผม อ่า มาดูว่าตัวไมค์มีปุ่มอะไรบ้างนะครับ คือในส่วนของตัวปุ่มไมค์ก่อนนะครับ ตัวแรกอ่ะเป็นปุ่มเปิดปิดของไมค์นะครับ ก็คือกดโดยการปิดเปิดแบบแช่ไว้นะครับผม แช่แรกก็ไว้เปิด แช่ครั้งหนึ่งก็ดับนะครับ ปุ่มตรงนี้ไว้ลด ลดเสียงไมค์ อันนี้คือไว้เพิ่มเสียงไมค์ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับผม เหมือนกันทั้งสองไมค์นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มบน ลำโพงนะครับ ก็จะมีเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ของตัวลำโพง กดแช่เหมือนกัน ปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มโหมดตรงเนี้ยผมขอเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่า หลังจากที่เราจะใช้งานมันนะครับผม จะใช้งานมันได้ก็ต่อเมื่อถ้าเกิดอย่างเช่นว่าเราจะเปลี่ยนเป็นโหมด เอส ดี card ก็คือต้องเสียบ เอส ดี card เข้าไปก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเป็นโหมด เอส ดี card ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนเป็นโหมด เอ ยู เอ็กซ์ ก็กดเปลี่ยนโหมดเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ได้ก็หลังจากที่เราเสียบช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ไม่ว่าคือเราจะเสียบช่องไหนครับ เราถึงใช้ปุ่มโหมดได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เสียบ เสียบใช้งานไอ้พวกช่องข้างหลังนี้เลย เราก็จะเปลี่ยนปุ่มโหมดไม่ได้นะครับผม ต่อมาเป็นปุ่ม ลดเสียงนะครับ หรือว่าเอาไว้ย้อนกลับเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือนะครับ ก็คือสามารถ next เพลงไปได้นะครับเนี่ย pivot ย้อนกลับได้ แล้วก็อันนี้เป็นบวกเพิ่มเสียงหรือว่า next เพลงไปได้นะครับผมเห็นไหมเอ่ยอ่านะครับ ลบ บวกนะครับ ต่อมาตัวโทนนะครับ ตัวโทนก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยน อ่าเขาเรียกว่าลักษณะของเสียงนะครับผม ตามที่ผมได้ลองว่าเป็นเสียงใหญ่เสียง อ่า เสียงชิปมังอะไรแบบนี้ครับผม ส่วน reverb ตัวนี้ก็คือหลังจากที่เราใช้เสียงธรรมดา หรือว่าใช้โทนนะครับ เราต้องการให้มีแค่เป็น reverb เราก็กดแค่ reverb อย่างเดียว มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นโหมด reverb ให้ Echo ก็เหมือนกันครับผม ใช้ได้อย่างละอันมันไม่สามารถผสมได้นะครับ Vocal Cut ก็เอาไว้ตัดเสียงร้องนะครับ มันไม่ถึงกับตัดออกไปจนสะอาด มันจะมีเสียงร้องบางๆอยู่นะครับผม โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ เราก็จะมาเปิดเพลงกัน อ่ะ เปิดลำโพงกัน จะเปิดเพลงอย่างเดียวเลยผม อ่ะ กดแช่
Bluetooth mode.
อ่า ตัวนี้เสียงดังฟังชัดด้วย speaker ขนาด อ่า เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ตัวนี้สี่นิ้วผมวัดแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นลำโพงเหมือนแบบแนวออก full range นิดนึง แต่ไม่ถึงกับ อ่า ขนาดนั้น มันออกเสียง เสียงกลางมากกว่า กลางแหลม เบสจะพอประมาณนะครับผม อ้อ อีกอย่างหนึ่งในตัวเนี้ยเขาบอกรายละเอียดของตัวลำโพงนะครับผม เห็นไหมฮะ อ่า เขาจะบอกว่าเป็นคาราโอเกะ speaker ys สองหนึ่งเก้า แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับผม ตัวเนี้ย power สิบ วัตต์ คิดว่าน่าจะใช้ดอกลำโพงประมาณไม่เกิน สิบ วัตต์นะครับผม แล้วก็ range อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ลบ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถึง ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์
Okay.
โอเค โอเค อ่า หลังจากที่เปิดลำโพงเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะมาเปิดไมค์นะฮะ ก็จะใช้เป็นไมค์ A ก่อน นะครับ อ๋อ ก่อนจะเปิด ก่อนจะเปิดไมค์พูดนะครับ ผมก็ จะใส่เป็น ครอบ หัวไมค์นะครับ ไอตัวครอบหัวไมค์อันเนี้ยฮะ จริงๆแล้วมันที่ผมสั่งมามันเป็นอันใหญ่นะครับ แล้วผมก็มาตัดแปะเอา ย่อไซส์ให้มันใส่ได้ นะครับ มันจะได้ดูน่ารัก น่ารัก ใช่ไหมฮะ โอเค ใส่สองอันเลย น่ารักมากขึ้น อือฮึ เป็นไซส์น้อยๆ อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ A ก่อน พอเปิดแล้วมันจะมีเสียงเป็นทริม นะครับ ก็จะมา test ฮัลโหล อันนี้คือเป็นเสียง reverb นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองลดเสียงที่ไมค์ก่อน นะครับ ฮัลโหล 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 อันนี้ลดจนปิดเสียงได้เลยนะครับ พอปิดเสียงแล้วผมจะเพิ่มทีละทีละ แก๊ก โล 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 มันก็ เหมือนแค่ปิดประมาณ ไม่เกินสามขั้นนะครับผม น่าจะประมาณนั้น โล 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 ไม่ ไม่ ไม่น่าจะใช่สามขั้นแล้ว ก็ น่าจะสี่ห้า ได้ โอเค โลโล เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดเป็นไมค์ B ดูว่าโทนเสียงจะเท่ากันหรือเปล่า หรือว่าความดังเท่ากันหรือเปล่านะครับผม โล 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 อันนี้คือไมค์ B นะครับ ไม่ได้ลดเสียง ฮัลโหล อันนี้คือไมค์ A ลดเสียงไปแล้วนะครับ โล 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 โอเค โล อ่า ก็ แสดงว่าตัวไมค์อะครับผม อ่า มี การแยกปรับลดเพิ่มเสียงแยกกันระหว่างไมค์ A กับไมค์ B นะครับ ส่วนโทน เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวโทนให้ ให้เพื่อนๆดู นะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนโทนก่อน อันนี้คือ อ่ะ ฮัลโหล อ่ะ เริ่มแรกเลยเป็น โลโลโอเค เป็นเสียงธรรมดาก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็เสียงต่อมา ฮัลโหล ฮัลโหล จะเป็นเสียงโทนแบบ แบบโทนใหญ่ๆ แต่มันจะมีคีย์ที่หลากหลายนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นแนว chipmunk เสียงกลางๆนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นเสียง chipmunk ที่ออกแหลมนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นออกแนวเสียง chipmunk อันใหญ่ๆหน่อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเสียงแบบออกแนวปีศาจปีศาจมืดมืดหม่นหน่อยนะครับผม ฮัลโหล โอเคเลยธรรมดาหนึ่งนะครับผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็มีทั้งหมด เจ็ด เจ็ดเสียงนะครับ เจ็ดโทนให้เล่นกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนจากมืออ่าเปลี่ยนจากตัวไมค์ไมค์มือถือนะครับผม ตัวไมค์ตรงเนี้ยจะลองดูว่าเปลี่ยนเหมือนกันไหม ฮัลโหล อันนี้เสียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก้า ถ้ากดจากไมค์มันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ผสมกันนะครับทั้งหมด เก้า เสียงนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาอยู่ในเสียงธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่าปรับที่ reverb ดูนะครับ ฮัลโหล อ่าถ้าเป็น reverb มันก็จะเป็นเสียงก้องมาเลยนะครับ อ่าแต่ reverb มันจะมีแค่อันเดียวนะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้มากกว่านี้แล้วโหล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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะไม่มีแล้วนะครับอ่ะลองมาเป็น Echo ฮัลโหลฮัลโหล Echo อะไรถ้าเป็น Echo ก็ Echo ไปเลยครับผม มันไม่เหมือนตัวเอฟเฟกต์บนไมค์ครับที่มันผสมให้ระหว่าง Reverb กับ Echo นะครับโอเคกลับมาเป็นโทนอ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะฮัลโหล มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย เราก็เปลี่ยนมาให้เป็นปกติก่อนนะครับ โอเค นี่ก็มาเป็นเสียงแบบปกติแล้ว ส่วน vocal cut นะครับผม ก็จะเอาไว้เชื่อมกับ มือถือ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมกับมือถือดู นะครับ อ่า มือถือ เพราะว่าผมก็ได้เชื่อมมือถือมาก่อนหน้านั้นแล้ว ตัวมือถือ อ่า ตัวชื่อนะครับ มันจะเป็นชื่อ วาย เอส ดี Speaker นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลอง เปิดเพลง ทั่วไปก่อนนะครับ พิง ผมจะลองเปิดเพลงพิงดูก่อนนะครับผม
โฟร์โมสต์กลิ่นสตรอเบอรี่หอม
มันอร่อยสุดๆ
อ่า เดี๋ยวลอง อันนี้คือใช้เป็น vocal cut นะครับ ถ้า vocal cut แล้วก็จะตัด ก็คือจะลดเหมือนจะเบาเสียง ของ อ่า เนื้อร้องของนักร้องลงไป แต่ก็จะมีเสียงบางๆอยู่ นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนของ vocal cut นะครับ แล้วก็ อ่า ถ้า อย่างเช่นว่า อ่า ผมให้ดูว่า ถ้าในกรณีเรากด อ่า เป็น เป็น next ไปนะครับผม ให้ดู อ่ะ ปั๊บ อ่า มันก็จะเปลี่ยนเพลง ไปเพลงอื่นเลย เห็นไหมฮะ ฮะ โอเค ประมาณนี้ นะครับผม ส่วนโหมดอย่างที่ผมบอกว่า เรากดเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่า อ่า ไม่ได้มีการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ที่เป็นพวก เอส ดี card หรือ ยู เอส บี หรือ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับผม ที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆชม นะครับ ถือว่า คุ้มกับ อ่า ราคาที่ ที่ซื้อมานะครับ ก็ลูกเล่นเยอะดี แล้วก็ เสียงร้องก็โอเคนะครับ ไมค์ ไมค์ดูดเสียงดีนะครับ ไม่ ไม่แสบคอ ไม่แสบคอมาก นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ คงรีวิวตัวลำโพงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ ตัวนี้ผมก็สั่งมาจากทาง Shopee เหมือนกันนะครับ มีร้านค้าใน Shopee ลองไปเลือกซื้อ กันนะครับผม โอเค ก็อย่าลืม อ่ากดถูกใจนะครับผมถ้าชอบในส่วนของคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตาม ช่อง อ่า ของผมไว้ด้วยนะครับเผื่อมีอะไรมาอัปเดตหรือว่ามารีวิวของเล่นอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่า ตัวนี้เป็นของเล่นใหม่ของผม นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้บ๊ายบาย